สวัสดีครับ สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับผม สวัสดีทุกคน ก็วันนี้ตื่นเช้าตรู่เลยนะ ตอนนี้ประมาณตี 3หน่อยๆนะครับ ผมเดินทางจากระยองก็จะไป ล่ากระพง 10 กิโลแม่น้ำบางปะกงนะครับวันทริปนี้ก็ไม่ได้หวังถึง 10 กิโล แต่ก็จะเป็นทริปเอาคายักไปตามล่าปลากระพง ก็ตอนนี้เดินทางจากระยองเพิ่งออกจากบ้านตะกี้นี่เองนะครับ ก็ประมาณ 1 ชั่วโมง 40 ถึงที่หมาย โอเคก็เดี๋ยวเดินทางกันก่อนเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันที่หมาย โอเค ไป let's go ตอนนี้รถพังนะครับ ตอนนี้ ก็สายพานขาดนะครับ ยังไปไม่ถึงบางปะกงนะครับทุกคน <laughs> ซ่อม ขาดตั้งแต่มืดนะครับ แล้วก็เราก็เลยเอารถมาจอดรอที่อู่นะครับ โดยทีมช่าง กรมทางหลวงนะครับ นะเขาพามานะครับ แล้วก็มาจอดอยู่ที่อู่นะครับ นะเขาก็ทำอยู่นะครับ คอมแอร์ไม่พัง ครับ สายแอร์ขาดด้วย แล้วก็สายพานด้วยนะกำลังซ่อมอยู่ เดี๋ยวไปลุยกันนะครับ บางปะกง นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 10:15 นาทีแล้วนะครับ จะได้ปลาตอนไหนนะเขาบอกเงียบๆกันอยู่นะ เดี๋ยวเราไปลุย เดี๋ยวเราจะตกให้ดูว่าปลากระพงมันกินยังไง นี่ โอเค ไปซ่อมรถก่อน นี่นะครับ อันเก่านะครับ นี่ฟันขาด ได้อันใหม่มา ใหม่เลย เบิกใหม่เลยครับผม ก็แอร์ โดนอีกแล้วอันนี้ ไกลแล้วครับ ตอนนี้เติมน้ำยาแอร์อยู่ครับ ตอนนี้เป็นเวลา 10:40 กว่าๆนะครับ <laughs> ได้ตกปลาเที่ยงแล้วทีเนี้ย ทุกคนตอนนี้นะครับก็ซ่อมรถเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อยู่ที่ 4,300 บาท <laughs> ตกปลาแพงเลยครับวันนี้ นะ วันนี้ต้องได้ปลากระพงอย่างน้อย 3 ตัวเอา นะถ้าได้ 3 ตัวชื่นใจนะครับ คุ้มกับการมาหน่อย <laughs> ทริปนี้เป็นทริปตกปลากระพงแม่น้ำที่แพงที่สุดในชีวิตผมละนะครับ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับผมจุดลงเรือนะครับทางค่อนข้างที่จะโหด พอสมควร ไม่เป็นไรเรารถเรามีถุงลม เรายกได้ <laughs> รอดหรือเปล่านะ สุดกันไปเลย เอ้ยเอ้ย โอ้ รอดรอดรอด โอเคถึงจุดหมายแล้วครับเดี๋ยวเอาเรือลงกัน <sighs> ตกปลาแพงเลยวันนี้ นี่ดูทางที่ผมเข้ามาตะกี้ ดูสภาพรถครับโอ้โห มีซุ้มมีซุ้มดูเช็ดมา โอ้โห ยังโหด โอเคป่ะเดี๋ยวเอาเรือลงกันนะครับเดี๋ยวตามพี่ๆเขาไม่ทัน ได้ข่าวว่าได้แล้วหนึ่งตัวนะ ไปลุย ไปตกปลากัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็เอาเรือลงน้ำไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไกด์ไปหานะครับไปหาน้าแจ็คกับหาน้าตุ้มนะครับ นะแต่ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าน้าตุ้มกับน้าแจ็คอยู่ที่ไหนนะครับเพราะเขาบอกว่าให้ออกจากคลองใหญ่เสร็จปุ๊บเลี้ยวขวานะครับจะเจอพี่คนนึงนะครับนะเพราะว่าน้าแจ็คกับพี่ตุ้มเนี่ยเขาไปไกลมากแล้วนะครับเจอพี่คนนึงเราก็ขอกุ้งเข้ามาสัก 4-5 ตัวครับแล้วก็ ค่อยไปเอากับ น้าแจ็คนะครับนะโอเคก็ ไปลุยกันดีกว่านะครับอุปสรรคเยอะแยะมากมายวันนี้ต้องได้โทฟี่นะไปลุย บรรยากาศที่นี่เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะก็โอเคอยู่นะครับนี่ก็ค่อนข้างที่จะเป็นคลอง ที่ค่อนข้างดิบอยู่นะน่าสนใจน่ามาบ่อย นะครับ เหมือนจะเจอแล้วครับหนึ่งลำ ไม่มั่นใจว่าเป็นใครนะครับเข้าไปขอกุ้งเขาสัก3 ตัว 4 ตัวนะครับ สวัสดีครับ <laughs> กี่ตัวแล้วครับ
สามตัว
โอ้3เหรอแค่ใกล้ๆนี่นะ
ใช่ใช่ไล่มาเนี่ยครับ
แล้วครับโอ้
ไอ้ต้นแข้งสองหน้า ไป เดี๋ยวนะเอากุ้งใช่ไหมมีอะไรใส่เหรอ
ได้ เดี๋ยวใส่ข้างหน้าก็ได้ครับ กว่าจะได้มา
เป็นไงอะอาการรถพังเหรอ
สายพานขาดลามมายันท่อแอร์ ยาวเลยนะก็ได้กุ้งแล้วนะครับเราก็จะหาปลากันตอนนี้น้ำค่อนข้างที่จะแรงนะครับทุกคน อุปสรรค นานาประการ ไม่หวังอะไรวันนี้ให้ได้ปลาตัวหนึ่งก็ดีใจละกุ้งแม่น้ำนะครับใช้กุ้งแม่น้ำมาแม่น้ำบางปะกงก็ต้องใช้กุ้งแม่น้ำนะครับจะได้เป็นเหยื่อที่จากธรรมชาติเบ็ด 5O นะครับช็อคฟลูโรคาร์บอนแท้ 100% นะครับตัวนี้จะเป็นซินิต F4 ก็รัดหนังยางหน่อยหนังยางจากระยองหนังยางที่มัดกุ้งขาวที่ระยอง ได้ละเหยื่อ ไปลุย ปลาอะไรกินไม่รู้ หายไม่ได้วัดครับทุกคน อุ้ยหายเลย โคนปลาอะไรกินไม่รู้นะครับ ยังลืมวัดนะครับเมื่อกี้รู้สึกได้แต่คือมัวแต่ยุ่งกับเรืออยู่เหลือแต่หางเลยครับ เอาใหม่ใหม่ลองหย่อนจุดนี้ใหม่ เหมือนจะเจอ อาแจ็คแล้วนะครับ โอ้ครับโอ้ครับโอ้ย ปลาหมาครับทุกคน ปลาหมาครับ โอ้ย ปลาหมาหลังตัวฮะ เปิดเกมตัวแรกมาได้สวยงามครับ ปลาหมาหรือเปล่า ปลาหมาป่ะพี่ ปลาหมาป่ะ ใช่ จริงดิ ตัวแรกในชีวิต
แลกกับกระพงเปล่า
เฮ้ย <laughs> ได้ยังไง <laughs> เจ็ดโอ้โห นี่ครับ คนได้ปลาเยอะ มาแต่เช้า
มาแต่เช้าครับน้ำดี
โอ้โห ทำดี
น้ำดีเช้า
เรานี่ไม่ดีอะไรเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่มีปลากระพงเลยนะครับ แต่ก็ได้ปลาหางกิ่วหรือปลาม้าเนี่ยแหละครับ อันนี้คือพูดง่ายๆเลยคือมันคล้ายกันไปหมดนะครับ ไม่มั่นใจนะครับ แต่ก็มีพี่ที่โทรมาบอกแล้วนะครับ เป็นพี่โอมพี่ชายที่รู้จักกันนะครับ ก็บอกว่ามันคือหางกิ่วเงินนะครับ หางกิ่วเงินนะ ไม่ใช่ ปลาม้านะครับ ก็แอบเสียใจนิดๆแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็หางกิ่วเงินผมยังไม่เคยได้เหมือนกันนะ ก็เป็นตัวแรกในชีวิต <laughs> นะ โอเค